พลอยสตาร์บุษเม็ดนี้2 กะรัต 60ครับก็ไม่เล็กนะครับ สีเหลืองครับ พื้นเหลืองเข้ม เหลืองสวยครับโดนกันแดด เม็ดนี้นี่ก็ สวยนะครับพลอยสตาร์บุษ2 กะรัต 60เกือบ3 กะรัตนะครับ สนใจก็โทร087-1505601ร้านเจเจมจันทร์จังหวัดจันทบุรีครับ พลอย 100% สนใจก็โทร087-1505601นะครับ เราเป็นพลอยสตาร์บุษจันแท้นะครับ รับรองว่าตอนนี้ในท้องตลาดหายากมาก พลอยที่เราเก็บไว้แต่ละชนิดนี้ หาคู่แข่งยากนะครับ สนใจก็โทรคุยได้เรื่องราคา เราขายไม่แพง